สวัสดีครับมื้อนี้กะ มาเจอผมคือเก่าครับ บ่าวสกลคนสว่างครับ มื้อนี้เป็นวัน เสาร์ ที่ 21 เนาะครับผมพฤศจิกายน 2563 เนาะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ฟาร์มงัวคอกงัวของ เชฟต้นเนาะพี่น้องเนาะ กะเมื่อคืนหลังจาก เลี้ยงส่ง หัวหน้าเพจบ่าวหนองบัวพี่น้อง เพิ่นจะได้กลับไทย ตื่นเช้ามา บรรยากาศก็เป็นฝนตกพี่น้อง ฝนตกแบบนี้แต่ว่าภารกิจอีกภารกิจหนึ่ง ถึงฝนจะตกส่ำใด ก็ต้องได้เฮ็ดงานเนาะครับผมก็คือ เชฟต้นต้องได้มา เกลืองัวพี่น้องมาให้อาหารงัวแล้วกันเนาะ โอเค อาจจะในบ่าวสกุลไทยให้เบิ่งก่อนตอนนี้เนาะ เดี๋ยวพากไปนำไทยไปนำครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศฝนตกพี่น้อง เนาะฝนกำลังตกตอนนี้บ่าวสกุลรอเชฟต้นมาเกลืองัว ก็เลยว่าจะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยแล้วกันครับผม ตอนนี้เนาะครับกะตอนนี้ นี่ครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศครับท้องฟ้าตอนนี้ฝนตกพี่น้องตกมันมือ บ่าวสกุลกะบ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้เนาะ ครับก็เลย สิมาถ่ายบรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่ง เชฟต้นมาเกลืองัว นี่ครับอันนี้เป็นงัวเนื้อเด้อพี่น้องอันนี้เป็นงัวนมเนาะ บ่าวสกุลก็ได้ลงคลิปไปเป็นคลิปงัวนมไปเนาะ ที่ว่า ไอเงินเดือนเดือนละ 80,000 เนาะที่บ่าวสกุลลงไป ของไอพี่พินแล้วกันเนาะ ครับผมแต่อันนี้เป็นงัวเนื้อพี่น้องเป็นงัวเนื้อเป็น ค่าเป็นบ่เป็นค่าดอกก็คือว่าขายบ่ผิดบ่าวสกุลบ่ผิดมันขายเป็นงัวเนื้อแล้วกันตัวนี้ ก็คือบ่มีการรีดนมรีดหยังตัวนี้เนาะครับผม ครับผมบรรยากาศหลายครับงัว หลาย อันนี้เป็นงัวนี่ครับงัวเนื้อเนาะครับ แต่ที่มีน้ำเบอร์อยู่หูมีหยังหลายอย่างครับเนาะ ตอนนี้รอเชฟต้นมาเชฟต้นสิมาบ่เนาะฝนคือตกแห้งให้เนาะบัดนี้ บ่าวสกุลเข้ามาในนี้ก่อนแล้วกัน ครับ ครับบ่าวสกุลขอ อนุญาตอธิบายไปก่อนแล้วกันเนาะ ว่า เชฟต้นเฮ็ดงานอยู่ สองอย่างพี่น้องก็คือว่ามีป่ากล้วยครับ กับฟาร์มงัวแล้วกันเนาะของเชฟต้นแล้วกัน นะครับ เมื่อคืนกะ หลังจากเสร็จภารกิจเลี้ยงส่งพี่บ่าวหนองบัวไปแล้วครับ กะ ตอนเช้ามากะยังสิเลี้ยงจนฮอดมือเมื่อพี่น้องหัวหน้าเพจเฮาเนาะ หัวหน้าเพจบ่าวหนองบัวเฮาสิเลี้ยงจนฮอดมือเมื่อพุ่นละพี่น้อง เนาะ มาแล้วพี่น้องเชฟต้นมาแล้วหลังจากเลี้ยงส่งมาก็มีภารกิจต้องรับผิดชอบคือเก่าเนาะ ทางพี่แล้วกันมันมืดโอเค
สวัสดีครับพี่น้อง มาให้อาหารงัวครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ ขยับเข้าไปเกือบจะ4 โมงเช้าแล้วเนาะตอนนี้ก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณ3 โมงกว่าๆครับ3 โมงครึ่งเนาะ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
นี่ครับ
ฝนตกครับฝนตกเบิดมือครับมื้อนี้ก็เลยมาเกียงัวครับ
เบิ่งสุด เทียบต้นมะเขืองัวพี่น้อง
ใส่เสื้อกันฝนแล้วครับพี่น้องทุกอะ
เอา
เบิดนะ
นี่ครับแม่นไผ่ เคยเบิ่งคลิปเนาะชูก้าเนาะนี่ครับผมยังอยู่คือเก่าเสื้อดำเนาะ
เสียดำเสียดำเบ้าน้องบัว
แมนครับ เอา โอ้แบตเหลือ 6% บ่ขึ้นให้เลยชาร์จก็บ่ขึ้นอีก 6%
ขึ้นอยู่หันละเดี๋ยวเอา
บ่ 11% ลดลงมาเหลือ 6% แบตสิหมด
เดี๋ยวเขาขยับนั่นน่ะเพราะว่าเสียบไฟอยู่ว่าเป็นหยัง ถอดเจ้าถอดแบตออกแหม ยินบอก
ได้ยินอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง
ถอด เจ้าต้องถอดแบตออกถ้าดีเสียบเขาเบอร์แบต
โอ้เหลือ 5% บัดนี้ ครับกาวเดี๋ยว พา พี่น้องมาเบิ่งเชฟต้นเกลืองัวแล้วกันตอนนี้เนาะ แบตเบาสกุลกับซีเมดตายตายตาย ถ้าถอดแบตออกมันกระดับไปแล้วคนน่ะเอ้ย เดี๋ยว 4% โอ้ยแบตก็ได้ เอา ครับวิธีการเกลืองัวพี่น้อง ตัดให้พี่น้องเบิ่งแป๊บนึง แต่ในถ้ามันตัดไปแสดงว่าแบตมืดเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้อง เนาะพาเชฟต้นมาเกลืองัว
เราโทรศัพท์มา
หลังจาก เมื่อคืนกะโอ้เต็มที่ งานเรียกส่งพี่บ่าวหนองบัวกะอาจจะมีหลายๆช่องลงไปอยู่ดอกพี่น้อง ก็รอเบิ่งรอชมกันแล้วกันเนาะครับผม ครับแต่ไหนเอาเดี๋ยวในบ่าวสกลทีตัดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับผมครับ นี่ครับผมเป็นวิธี เกลือ ให้อาหารงัวอยู่นี่เพิ่นจะให้ฟางเนาะพี่น้องนี่เป็นฟางเป็นหญ้าเป็นฟางที่มันปลูกเนาะครับผม อยู่นี่เนาะครับ เบิ่งบรรยากาศเนาะครับฝนตกพี่น้องเอ้ยแต่ว่ากะ คือว่าล่ะ แนวเฮารับผิดชอบก็ต้องมีพี่น้องอ่ะ ครับเชฟต้นก็เลยมาเฮ็ดเกลืองัวนี่ละ สำหรับงัวเนื้อนี่ที่ผมรู้เนาะตัว เชฟ ช่วงนี้ราคาโลละเท่าไหร่
18
18เชเกลครับผม1 กิโล เนาะ18เชเกลครับเอาราคาตีเป็นตัวนี่ประมาณ จักพัน
ไว้ถ้าตัวละ500คูณ18ไปแล้ว
อ๋อ 500 โลบ่
500 กิโลคูณ18
อ๋อแสดงว่าเพื่อต้องขุนให้ฮอต500โลจังขาย โอเคพี่น้องลองไปคำนวณเบิ่งแล้วกัน เพื่อที่ขุนให้มันได้500กิโลเนาะ500กิโล กะ กิโลหนึ่ง18เชคเกลครับผมคูณ500แล้วกันครับผม ว่าตกเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้กะ ครับ เป็นบรรยากาศฝนตกพี่น้อง บรรยากาศดีบ่าวสกลก็ได้หยุดงานพอดีมื้อนี้วันเสาร์ เนาะ ถามว่าเป็นภารกิจเร่งด่วนว่าอันนี้ก็เป็นภารกิจ สำคัญเร่งด่วนเพราะว่า ถึงเขาจะหยุดแต่ว่าถ้ามีงัวนี่บ่ได้หยุดครับผมเชฟต้นก็ต้องได้ให้อาหารที่เก่าครับเกลืองัวที่เก่าประมาณนี้พี่น้อง ครับ แล้วในผมย่างไปกับเชฟต้นเลยกันเนาะ ครับ เชฟต้นว่า มาเห็ดซ้อยกันแม่ท่านโอ้ยครับ ไอเดี๋ยวให้กำลังใจแล้วกัน <laughs> ให้กำลังใจแล้วกัน อยู่นี่ประมาณ เท่าไหร่จัก100ตัวนี่เชฟ คิดว่าประมาณเราเข้าประมาณคร่าวๆ
น่าจะ คอกละ30 ตัว
3 6 9 12ประมาณเกือบ150ตัวพี่น้อง งัวอยู่นี่มีแค่นี้บ่เดี๋ยวยังมีอีก
มันแค่นี้แหละงัวน้อย
อ๋อ เอ้า
งัวใหญ่มันก็อยู่ลงเขา
อ๋อ จะมีงัวใหญ่อีกอยู่ทั้งเขาพี่น้องอันนี้คือเอามาขุนไว้ได้ ถ้าอยู่นี่ใหญ่เขาจะเอาไปปล่อยทั้งเขาอีกบ่
แม่น
อ๋อ
เอาตัวแม่ขึ้นไป
อ๋อตัวแม่
ตัวผู้ก็ขายหมด
อ๋อครับ
ตัวผู้เขาก็จะเรียกไว้ตัวใดงามไว้เป็นพ่อพันธุ์ตัวสองตัวนี่แหละ
แม่นบ่
แม่น
อ๋อ ก็คือ เชฟต้นบอกว่า อยู่นี่เป็นงัวน้อยพี่น้องเอาไปขุนให้มันใหญ่ พอมันใหญ่ปุ๊บ ตัวแม่จะเอาขึ้นเขา เนาะ
แม่เป็นเขาไว้เป็นแม่พันธุ์
อ๋อ แสดงว่าบ่ได้เลี้ยงแค่อยู่นี่คือมีงัวอยู่ทั้งเขาอีกเท่านึง อ๋อ
ถ้าไอ้ ตัวเมียตัวใด ที่ได้ไล่อาจจะพิกลพิการจังซี่ก็ ตัวหลอดๆจังซี่เขาก็ขายเขาเคียงเขาหยังไป
อ๋อประมาณนั้น
ตัวใดงามเขาก็คัดเขาไว้เป็นแม่พันธุ์จังซี่นะ พวกตัวผู้เขาก็ขายเป็น
อ๋อ เอาเดี๋ยวตัวนี้สีคือบ่คือหมูนี่ตัวนี้ คือดำทมิฬท่านนี่
เอา
ตัวนี้คือบ่คือหมูพี่น้อง
ต่างกันไปเบิด ขาวก็มีเนาะ
โอ้ย
พอพันธุ์มันมีตัวขาวนี่ตัวนั้นน่ะจับได้น่ะ
พี่น้อง งัวดอนก็มีพี่น้อง
แต่เจ็ดเพราะตัวคนตัวนั้นน่ะจับได้น่ะจับเด่นเลยเขาเป็นหยัง
เห็นบ่ โอ้เดี๋ยวได้ลองมาดู อ๋อตัวนี้บายได้พี่น้องมันหูจังหน่อย เอา ครับ ก็คือนี่ละเป็นภารกิจของ เชฟต้นอีกรอบนึงบอกว่ามีแต่ป่ากล้วย มีฟาร์มงัวนำ โอเค ไอ้ที่มันแยกไว้อยู่3คอกนี่มันแปลว่าจะไหน รุ่นบ่น้ำหนักบ่
บ่แม่น มันหลายเนาะเดี๋ยวมาเขาเดี๋ยวมาปนกันในคอกเดียวมันก็หลายตัว
อ๋อก็เลยแยกให้มัน
มันจะแน่นเลยมันจะแน่น
เฉลี่ยให้เท่ากัน อ๋อ
สองคอกแรกก็จะเป็นตัวเมีย
อ๋อ
สองคอกนี่ก็จะเป็นตัวผู้นะ
อ๋อ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ถ้ามันมาอยู่นำกันหลายตัวมันก็จะ บ่ใหญ่มันก็จะนั่นกันนะมันแออัดนะว่าไง
อ๋อ แมนโอเค อ่ะเดี๋ยวบอกสกุลย่างมาเบิ่งในคอกสุดท้าย คอกสุดท้ายหรือว่ารู้สึกว่าสิใหญ่กว่าหมู่พี่น้องคอกนี้
คอกนั้นอาจจะตัวใหญ่กว่าหมู่
ครับคอกนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่เชฟต้นว่า ครับ คอกนี้สิใหญ่กว่าหมูเนาะ แต่ว่าคอกนี้เตรียมเอาขึ้นเขาแล้วมันบ่นี่
ขายแล้วตัวผู้เนี่ย
อ๋อคอกนี้ตัวผู้พี่น้องเตรียมขายแล้ว ครับ คอกนี้เตรียมขายแล้วสั้นเนาะครับผมเนี่ยอยู่หูพี่น้อง
อยู่แล้ว
อยู่หูก็ที่มีนัมเบอร์เนาะ
เดือนเมษา ประมาณมีนาเมษาปีหน้าพุ่นล่ะขาย ของ
อ๋อปีหน้า
ช่วงนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ ตัวละ300กว่าเกือบ400
อ๋อ
300กว่าเกือบ
น้ำหนักอะนะ
200เออแม่น
เราเรื่องน้ำหนักนะ
แม่น
โอ้แสดงว่า
200 กว่า300 กว่า
ถ้าที่เชฟต้นว่า500โลนี่ตัวใหญ่เติบด้วยนี่
แม่น
โอ้อันนี้ประมาณเชฟต้นว่าประมาณ300กิโลประมาณเนาะพี่น้องเนาะประมาณคร่าวๆแต่ว่าเชฟต้นว่า ตัวที่ขายอีหลี500โลนี่ใหญ่กว่านี้ครับใหญ่กว่านี้หลายครับอ๋อ500กิโลกิโลละ18เช็คพี่น้องลองคูณเบิ่งแล้วกันเนาะ ครับ นี่แหละเพิ่นอย่างจ้างแรงงานไทยมาเพราะอย่าง นี่แหละ จ้างมาเห็นงานแต่ว่ากะเพิ่นกะค่าคือว่า ง่ายประเทศอิสราเอลผมว่า จ้างเขาแพงแต่เขาก็ได้ผลประโยชน์ตอบแทนหลายพี่น้องเนาะที่ผมว่าเนาะครับ จ้างเขามาเดือนละ 4-5 หมื่นแต่ว่ากะ เพิ่นกะได้ผลประโยชน์ตอบแทนหลายคือกัน
ตัวผู้เนี่ย ตัวใดบ่ ตัวใดที่ว่าเขาบ่งามบ่ถูกตานี่เขา ก็ขายเบิดล่ะตัวใดงามๆเขาก็สิเก็บไว้ตัวสองตัวจังซี้นะไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ตัวผู้
อ๋อ
แต่ว่าก็ส่วนมากก็ขายเข้าเขียงเนื้อเบิดเลย
อืม
แม่นครับ มันตัวเมียก็ ส่วนน้อยที่ว่าจะ ขายเนาะส่วนน้อยส่วนหลายเขาก็เอาขึ้นเขาเบิดครับไปเป็นแม่พันธุ์ต่อไป
อ๋อ เพราะว่ามันก็ให้ลูก
เพื่อจะ แม่นครับตัวเมีย
อ่า
ส่วนมากตัวเมียเขาจะเก็บไว้กัน ถ้าตัวใด หล่อๆตัวใดบ่สมประกอบจั่งซี้เขาก็ขายจั่งซี้นะตัวเมียน่ะ
ก็
เขาจะคัดแต่ตัวงามๆไว้
สรุปแล้วก็คือว่า ตัวผู้นี่ถ้างามจะเอาขึ้นเขา
แม่นถ้างามถ้าตัวใดถูกตาเขาเอาไป
เป็นพ่อพันธุ์
เขาจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะ
แต่ว่าถ้าตัวแม่นี่ถ้าเลี้ยงสำเร็จสำนึกเอาขึ้นเขาเพราะว่าไปให้มันผสมพันธุ์ให้ออกลูก
แม่นครับ แม่น
แมนอ๋อประมาณนี้เนาะพี่น้อง งัวเนื้อกับงัวนมต่างกันพี่น้องเนาะต่างกัน
ต่างกันครับต่าง
ครับ ผมก็ได้ไปให้งัวนมของไอ้พี่พินเนาะให้พี่น้องเบิ่งแล้ว อันนั้นเป็นสิเป็นรีดนมเนาะตัวนี้สิเป็นให้อาหารคุณให้มันใหญ่พี่น้อง คุณให้มันใหญ่แล้วก็นายจ้างเพื่อนก็ขายครับผม โอเคเอา นี่เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆไว้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผมเป็นคลิป
ธุรกิจครอบครัวเขาเหรอครับว่าไง
นะครับ อันนี้ก็เป็น
เป็นธุรกิจของเขาเจ้าเหรอ
เบิ่งพี่น้อง
บ้านเฮาเฮ็ดคือเขาก็ได้นะ
ถ้ากล้าลงทุนเนาะเชฟเนาะ แมน ฟางก้อนหนึ่งนี่ เฮาให้ก้อนหนึ่งนี่ จะก้อนเอาให้แต่ละเทื่อนี่จะก้อนฟางก้อนหนึ่ง
โอ้ มันก่อนใหญ่เด้
ก้อนหนึ่งบ่ประมาณก้อนหนึ่งหรือว่าก้อนหนึ่งกะเหลือ
เหลือมันให้มันหลายบ่ได้
เพราะว่าเดี๋ยวชี บ่พอสีไปสัตว์ก้อนฟางให้พี่น้องเบิ่งนำว่ามันก้อนใหญ่ส่ำไหนนะ
นี่ก็
ครับ
ที่นี่มันบ่มีพอก่อนนะแต่ว่าไอ้ ให้หยังก็ให้บ่พอก้อนเนาะก็คอกละไอ้แผ่นนั่นล่ะ คอกละแผ่นกว่าๆเพราะว่ามันอัดเป็นแผ่นเป็นแผ่นบ่ล่ะ
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นแผ่นแล้วมันค่อยมามัดเป็นก้อนเนาะ
โอเค นี่พี่น้องกระเรือประมาณ
แต่ว่ามันเป็น ก้อนใหญ่นะ
ล็อกนี้แล้วพี่น้องเรือล็อกนี้ครับ นี่เรือล็อกนี้
เดี๋ยวให้หัวอาหาร
โอ้อันนี้คือให้หัวอาหารบุนี่
แม่นครับ
อ๋อ
ให้หัวอาหารตลอดเลยจนว่าสิขายพู้นล่ะ
อ๋อบ่แม่นให้ตาฟาง
แม่นครับ
อ๋อ
หัวอาหารก็คือเป็นบำรุงให้มันใหญ่ๆเพราะว่ามันจะมีโปรตีนมี สารอาหารหลาย
อ๋อ
แม่นหัวอาหาร
โอเคพี่น้องโอ้บ่าวสกุลเข้าใจว่าให้ตาฟางให้มันใหญ่มีหัวอาหารพร้อม อ๋อครับครับเอา อ๋อแสดงว่าล็อกที่เป็นไม้นี่คือหัวอาหารแสดงว่าตอนนี้คือเรือจะให้หัวอาหารนั่นวะนี่
เดี๋ยวจะให้หัวอาหาร
อ๋อ นะครับ
มาเดี๋ยวพาไปเบิ่งหัวอาหาร
มันเริ่มห้องแล้วพี่น้องเริ่มห้องอยากกินหัวอาหารแล้ว เอา เนี่ย ตัวนี้ตัวหู้ครับ โอ้แต่ว่า อย่าว่าท่านเชื่อพี่น้องแบตเบาสกุลสิเมิดแล้วถ้ามันตัดไปกะเบาสกุลก็อาจจะ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะครับผม
มาพาไปเบิ่งหัวอาหาร
เดี๋ยวมาเบิ่งหัวอาหารแป๊บนึงพี่น้อง ครับ บริกะพามาเบิ่ง เชฟต้นเกลืองัวเนาะ นี่ครับ โอ้นี่ทางหัวอาหารพี่น้อง โอ้สูงเลย โอ้นี่เลยพี่น้อง นี่ ใส่เอาให้จนแบตเมดพี่น้อง เพื่อให้พี่น้องอยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน การเหตุงานในอิสราเอลเมื่อนี้เชฟต้น มาล่วงรับตับแตกเชฟต้น อ๋อ
โอ้ยผมว่า ถ้ากันบีบใส่บีบใส่
พี่น้อง จากให้อันฟางเข้าพี่น้องตอนนี้มาลูบใส่กินหัวอาหารแล้วตอนนี้ ต้องสิทธิ์ใช่ไหม
พอก่อนจะได้เดี๋ยวสิขายมา
มีคนมาบ่
อย่างเดียวนะ
ครับงัวตัวนี้ก็เป็นงัวที่ เชฟต้น คุ้นเคยตัวนี้เนาะครับจับได้ใบได้เนาะ ครับเนาะนี่แหละมันก็ผูกพันพี่น้องนะเวลามาเกลือเนาะ ให้อาหารเนาะครับผมแต่ว่าแล้วมันก็เป็นวิถีชีวิตวงจรพี่น้องเพราะว่าเขามาเหตุงานนายจ้างเพิ่นก็เลี้ยงไว้ ถ้าขายเพื่อที่ได้ให้เฮา จ่ายเงินเดือนเฮาเนาะเชฟ
แม่นครับ
ให้เก่าเฮาเห็นงาน
ขายตัวหนึ่งนี่ได้เงินเดือนเรา เด้
คือว่าตัวนึงนี่ว่าเงินเดือนเฮาโคตรเดือนนึงเลย
ตัวหนึ่งนี่ แม่น
โอ้ โอเคครับเอา นี่แหละครับนี่ คุกคีเชฟต้นมะเขือดูไหลพี่น้อง รู้สึกว่าสิ เล่นน้ำมาแม่นอัน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแบบ
เฮ้ยแต่ว่าบ้านเรานี่
ว่า ถ้าว่าบ้านเฮานี่โอ้บ่ขาย
บ่กล้าขายมันแหล้วบ่ขายแหล้วเนาะ
ผู กพันมันนี่บ่ขายครับผม
ผู้ใดเล่นนำได้
แม่น แม่นอยู่ดอก เพิ่นน่ะจับคนเหนียง <laughs> อ้าวนี่แหละครับเอ้า เดี๋ยวแต่ว่า บ่ได้มีแค่งัวบ่
มามีมาอีก
มีม้าอีก
แม่นครับผม
โอ้ยพาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวพาไปเบิ่งมาเนาะ
บ่ได้เลี้ยงฮอตงัวเกลือฮอตม้าว่าซั่นเนาะแต่ว่าฝนคือแห้งแท้ล่ะเชฟ
เอาเครื่องมาครับ
อาจจะในพอทุกคนที่พาไปเบิ่ง เชฟเกลือม้าอีกพี่น้องมีม้าอีกว่าซั่นบ่ได้มีแค่งัวโอ้ยเฮ็ดงานหลายหน้าแท้เชฟนี่ไหม ไม่เงินเดือนหลักแสนบอกเอิ้น <laughs> โอเคครับ